กามฉันทะคือความคิดในทางพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส5ช่องทางของอายตนะทางกาย พยาบาท ในทางไม่ยินดี ในอายตนะทั้งห้า ถีนมิทธะจิตที่หดหู่ซึมเศร้าความง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล ห้าตัวนี้เป็นเครื่องให้ปัญญาสาม ห้าตัวนี้เป็นเครื่องให้ปัญญาสามจำไว้เลย ใครอยากให้ตนเองมีปัญญาให้ลูกน้องมีปัญญา ให้องค์กรของตนเองเป็นคนมีปัญญา ฝึกให้เขาละนิวรณ์ห้าเรื่อยๆแล้วปัญญา จะมาเองปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ ปัญญาทุกประเภทพระองค์ตรัสบอกไว้มากจะมาสู่คนนั้นเอง วิธีง่ายๆในการละนิวรณ์ห้าคือมาเจริญอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออก การรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นกองกุศลที่แท้จริงเป็นสติปัฏฐานสี่ เป็นกายคตาสติเป็นได้ครบทุกเรื่องเลย รู้ลมหายใจอย่างเดียวเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน วิชาวิมุตติจะเกิดขึ้น พระองค์ตรัสพระสูตร เมื่ออานาปานสติบริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์ วิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ พระสูตรนี้ยาว นะ ลองไปหาอ่านมีในอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น ท่านพุทธทาสทำไว้แล้ว นะ และเราจะเห็นว่าแค่รู้ลมหายใจอย่างเดียวนั้น ไปสู่วิมุตติได้อย่างไร อาตมาอธิบายไว้โดยละเอียด ใน เว็บไซต์ไปดูเอานะ เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็ลองไปดู นะ ค่อยๆอธิบายถึงว่านั่งรู้ลมหายใจเนี่ยจิตเคลื่อนออกไปเคลื่อนกลับมาเคลื่อนออกไปเคลื่อนกลับมาเนี่ย เข้าวิมุตติได้อย่างไง พระศาสดาทรงอธิบายไว้อย่างละเอียด นะ <coughs> นี้คือเหตุแห่งการสมปรารถนา5ประการ นะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการ ความเจริญในปัจจุบัน ขอ เอกลาภปัจจัยทั้งหลาย จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ขอยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย ขอเราเป็นผู้มีอายุยืนนาน ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ธรรมสี่ประการ ที่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก จะได้ ด้วยการสร้างเหตุห้าประการตรงนี้ ถ้าทำโดยตรงคือพระองค์ตรัสสี่ประการ แต่เพิ่มสุตตะอีกตัวเป็นห้าข้อนั้น นอกจากได้ทำสี่ประการนี้แล้ว ยังได้ถึงการหลุดพ้น เข้าถึงวิชาวิมุตติได้เข้าถึงนิพพานได้ เพิ่มสุตตะอีกตัวคือทำห้าประการที่เป็นเหตุแห่งการสำเร็จสมปรารถนา จะได้สิ่งที่น่าปรารถนาในโลกทั้งหมด โยมต้องไปทำ นะ ลองทำดูไว้เดี๋ยวจะให้ดูคลิปของแม่ค้าเมืองจันทบุรี ที่เขาสร้างห้าประการนี้แล้วเขา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ แล้วจะให้ดูคลิปที่ คนที่เขานับถือสิ่งที่ผิดๆแล้วเขาเลิก แล้วชีวิตเขาก็มีความสุขเจริญรุ่งเรือง นะ เราลองไปหาดูได้ <coughs> นะ ทีนี้ เหตุห้าประการที่เราทำแล้ว ได้ความสำเร็จความสมหวัง นะ ปรารถนาจะไปเกิดคราวหน้าเป็นกษัตริย์มหาศาลเป็นคหบดีมหาศาลเป็นพราหมณ์มหาศาล จะไปเป็นเทวดาชั้นใดพระองค์บอกได้หมด ซึ่งจริงๆแสดงว่าคนเราเนี่ยเลือกเกิดได้